ไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้สนใจและแวะดูคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณใครไม่ชอบปัดผ่านได้เลยนะคะมาดูพลังงานกันว่าดวงวันนี้จะบอกอะไรกับคุณนะคะพี่หมอจะเปิดให้ใบเดียวเท่านั้นนะคะเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปค่ะแต่แน่นแต่แน่นว้าวไพ่สตริงนะคะแปลว่าความอดทนความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณที่ผ่านมานะคะในวันนี้จะส่งผลสำเร็จไม่ว่าคุณจะอดทนหรือพยายามทำสิ่งใดอยู่นะคะวันนี้บอกเลยว่าผลสำเร็จในสิ่งที่คุณอดทนนะคะจะเห็นผลนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณจะฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาไปได้นะคะเป็นพลังแห่งงานแห่งความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดก็แล้วแต่คุณจะสำเร็จค่ะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ